มองกล้องครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
แม่ตัวเตี้ยมาก
เอากล้องนี้ได้กล้องนี้ได้
แม่ต้องขึ้นไปอยู่บันไดนั่นน่ะบนรถ
ขอที่หน่อยขอที่หน่อย พี่มิสสิ
เออนั่นแหละ เริ่มเสียสวย
ดึง
บรรยากาศนะพี่น้องภาพบรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องนะ
ดึงปกลงมาอีก
อืม
เอาลง
ภาพบรรยากาศนะพี่น้องบรรยากาศโอ้ยอย่างสวยงามมากๆเลยพี่น้องเนี่ย
มองกล้องนะครับสักครู่ครับมองกล้องครับหนึ่งสอง อีกรูปหนึ่งครับอีกรูปหนึ่ง หนึ่งสอง
สวยสวยสวยตรงนี้สวยมาก
สวยงามมากๆ
เอาวาไปดิ
เอาอย่าพึ่ง เดี๋ยวมาเดี๋ยวอย่าพึ่งพี่เอพ่อล่ะ สองคนได้ไหม
ขอขี้ด้วยได้ไหม สักครู่ครับหนึ่ง
เอาหายไปหนึ่ง
หนึ่งสอง
อรดี
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง มองกล้องหนึ่งสอง โอเค
หมดยัง ยัง ใส่แขน แล้วใส่แขน แหม จะบินแล้วทีนี้ ผมออกใหม่แม่เอาผม
ขอบคุณ27ล้านดวงใจขอบคุณมากๆครับผมที่มาเป็นกำลังใจและขอบคุณรับปริญญาหลานเหลนอะไรอย่างเงี้ย
นี่พ่อมาจับทางนี้เลย บินแล้วจะบิน
จะบินซะแล้ว รับแค่เดี๋ยวพาไปจอดสองคน
อะไร ตอนไหนเนี่ย
เอาแม่เพื่อนปีกแค่ปีกมันโต
เนี่ย นอนเนาะ
อันนี้กี่คนสี่คน ของพี่ยืนฝั่งไหน ได้
ไม่ได้หรอก
เราไม่ถ่าย
มันไลฟ์สด ไลฟ์สดครับ เออ มาแล้ว ทวดมาแล้วทวดมาแล้วทวดมาด้วยเนี่ย
สองนิ้วค่ะ
เออยกนิ้วด้วย
สองนิ้วค่ะ
มารับปริญญาเหรียญเด้อพี่น้องเลย วงชวลิกุลนครราชสีมา ขอบคุณ38 ล้านดวงใจขอบคุณตอนนี้ลงมาแล้วตอนนี้รับปริญญา
บัณฑิตใหม่นะจ๊ะ
บัณฑิตใหม่แล้วนี่ สวยงามมากๆเลยเนี่ยยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยเด้อพี่น้องเลย มารับปริญญาเหรียญเลยเนี่ย ลูกของหลานเลย พามาชมบรรยากาศรอบๆ โอ้ยินดีด้วยยินดีด้วย เห็นไหมเห็นไหม
หญิงย่าไม่หันมาทางนี้บ้างอ่ะ แค่หันไปทางปู่อุ้งไง ภาพบรรยากาศโดยรอบจ้า
ชมบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ รับปริญญา
อันนี้ก็ช่องปู่เด้อจ้าช่องปู่ไพศาลเด้อจ้า ก็ให้พี่น้องของมิสซี่ก็ไปกดติดตามปู่ได้เด้อจ้า ก็แกก็สั่งรายได้ได้แล้วเนาะแต่เหลือแต่เหรียญนี่เหลือยังสั่งไม่ได้
มาชมบรรยากาศเด้อมาชมบรรยากาศ อยู่วงชวลิตกุล รับปริญญาเนี่ยลูกหลานรับเหรียญนะครับ บรรยากาศรอบๆ
ปู่ไหม ทำอย่างนี้ด้วย
โซโซนั่น
ตั้ง
นี่80ไม่ธรรมดาเนี่ย
ลิโพ มา
80ยังแจ๋วนี่80ยังแจ๋วนี่ อันนี้กับพี่เขยเด้อพี่น้องพี่เขยคนโตนี่พี่เขยคนโต80ยังแจ๋วนี่
ได้แล้ว
โอ้
อัดวิดีโอจ้า
เอาอยากได้ภาพนิ่ง
อัดวิดีโอด้วยจ้า
นิสัย
คุยมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยัง
ไปไหน
ก็ดูบรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย นี่จ้าตากล้องเราเด้อตากล้องนี่เด้
บรรยากาศ ตากล้องนี่ตากล้อง
อทั่วราชอาณาจักรเด้อติดต่อได้ใช่ไหมตากล้อง
เนี่ยติดต่อได้ตากล้องเรา
ติดต่อมาได้เด้อ
ถ่ายรูปสวยถ่ายรูปงาม
ถ่ายรูปงาม ลูกหนึ่งเมียหนึ่ง
เมียไม่ได้นับ
เอาเมียไม่ได้นับอีกแล้ว
โอ้พอกันลูกมันเปียก
มันเปียก
เปียกว่ะ
ลิโพจ้า บรรยากาศเนื้อจ้าโดยรอบจ้า อดีตจ้านี่จ้าอานะจ้าอันนี้อายุจ้าบรรยากาศโดยรอบนะจ้า
มาทั้งตระกูลน่ะ
ไปใกล้นายเดี๋ยวเขาดีเนี่ยยังอยู่ใกล้นาย
เห็นไหมไอ้ปั้นที่พาบนไปแล้วไม่ไปปั้นเดี๋ยว ไปช่วยตอนบวช
มันลบไม่ได้
อันนี้แม่เจ้าภาพจ้าแม่เจ้าภาพเราเนาะ เด่นเวอร์ อันนี้น้องบัณฑิตค่ะ
ฮะ
น้องบัณฑิต
อ๋อน้องมันดิ
นี่ค่ะ
หาย
อันนี้บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะนี่ป้าค่ะ ไปไหนต่อแม่
พ่อไปไหน จะไปป้ายถามว่าพ่อไปไหน
นั่นไงพี่โอ ไปต่อคิวหรือเปล่า
ทั้งทีม
ถ่ายรวมก่อน
แล้ว ถ่ายรวมถ่ายรวม
ถ่ายรวม
ถ่ายรวมกับเพื่อนก่อน ถ่ายรวมกับเพื่อนก่อน
อันนี้รุ่นเดียวกับรุ่นน้องเหรอ
เอาไว้ที่จะปีกนะวะ
หนึ่งสอง รวมหนึ่งครับ หนึ่งสอง มองกล้องนะครับ ขอขึ้นตัวด้วย
สอง หนึ่งสอง
สองสามเกียรตินิยมอันดับ1ค่ะ เกียรตินิยมอันดับ1ค่ะ หนึ่งสองสาม นี่นะจ๊ะ ค่ะ นี่ค่ะหนึ่งสองสาม กล้องนี้จ้ะหนึ่งสองสาม เชิดหน้าอีกนิดหนึ่งจ้ะหนึ่งสองสาม
ยืนสัก45 นาที45 วินาที
มึงลืมว่ากูมาด้วยกับมึงนี่
ไลฟ์สดแล้วนะจ๊ะ ไลฟ์สดแล้วจ้า
โอ้ยใครมายิงกูเนี่ย ใครยิง บอกก่อน ฝากกูมาไป
ข้างล่างเนี่ยมาข้างล่างคนนึงมา
นั่งงอขานั่งงอขานั่งนั่ง
อาจจะจบยืนข้างล่างก็ได้ อาจจะน้อยไปยันทางคุณ
เห็นไหมไปตรงกลางเนี่ย
เดี๋ยวมานี่เยอะมานี่เยอะมานี่เยอะมานี่ พอไหม ดีไหม ดีไหม ดีป่ะ
ต้องมองกล้องใหญ่ เอามองกล้องใหญ่ก่อนเด้อมองกล้องใหญ่ก่อน
มองกล้องด้วยยายยายมองกล้อง
ออกทีวี